สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีแปลง PDF ให้กลายเป็น Word นะครับ แล้วก็จาก Word เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ด้วย มาจะมาดูวิธีกันนะครับผม ผมขออนุญาตถ่ายแบบนี้เพื่อความจริงใจนะครับผม มาเริ่มเลย ขั้นแรกนะผมให้เข้าไปที่ Google นะ เมื่อเข้าไปที่ Google แล้ว ให้เราพิมพ์คำคำนี้ครับผม P D F Eagle นะครับ เหยี่ยวนั่นแหละ อ่า ปึ๊บ แล้วก็มันจะมีให้ขึ้นนะครับว่าจาก PDF ไปเป็น Word นะครับผม เข้าตรงนี้ได้เลย อืม อ่า เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม คือเว็บนี้เป็นเว็บฟรีอะเนาะ มันก็เลยมีโฆษณาเด้งขึ้นมา แต่ว่าไม่เป็นปัญหาไม่เป็นไรครับผมไม่มีปัญหา เราก็กดเอาลงได้ อืม อ่าเราก็เลือกไฟล์นะครับผม เลือกไฟล์ PDF นะครับ อ่า ของผมนี่ นี่ประวัติพระเยซู และตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกภาษานะครับผมที่ที่ภาษาในไฟล์อะครับ อ่าอย่างไฟล์ของผมเนี่ยเป็นภาษาไทยเนาะก็ไทย แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็มีให้เลือกนะครับผม เนี่ยก็มีให้เลือกอังกฤษเพิ่มเหมือนกัน แต่ว่าไฟล์ผมมีแค่ภาษาไทยครับ ก็เอาแค่ภาษาไทยครับ แล้วก็กด convert เลยครับ รอสักพักนะครับผม เนี่ยครับ เราจะรอให้ตรงนี้ขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากสักครู่นี้รอไม่ถึงสามสิบวินะครับผม ก็ขึ้นมาแล้วครับ พอขึ้นมาก็กดโหลดเลยครับผม เนี่ย เนี่ยขึ้นมาแล้ว จาก PDF ก็กลายเป็น Word แล้วครับผม ก็ลองเข้าไปเลยนะฮะ เนี่ย อ่ะ แล้วก็ให้มัน edit ได้ คือถึงแม้มันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะ แต่ว่าเราก็แก้ได้เองนะครับผม แก้ได้แบบไม่ไม่ได้ยากเย็นมากนะฮะ อืม ลองแก้ ลองแก้แก้ดูนะฮะ อืม ครับผม